ตอนนี้เข้าฤดูฝนแล้ว หลายพื้นที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เข้าสู่ช่วงเจริญเติบโตของพืชแล้ว แต่ที่ผ่านมาฝนที่ไม่ตกลงมาเป็นระยะเวลานานทำให้ผลไม้พืชผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มะม่วง มังคุด ลำไย เงาะ และผลไม้อื่นๆ มีปัญหาในเรื่องของการขาดน้ำ พืชของคุณหยุดการเจริญเติบโต บางต้นก็รอด บางต้นก็ไม่รอด แต่ว่าขณะนี้ฝนมาแล้วค่ะ แสดงว่าอยู่ในช่วงฟื้นฟูสภาพต้น โดยเฉพาะทุเรียน หลายท่านเสียหายมากมาย ไม่รอดเยอะ แต่ตอนนี้บางต้นที่รอด เราต้องพยายามฟื้นฟูให้เร็วที่สุด หรือแม้กระทั่งฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยว ช่วงนี้สำคัญมาก เพราะเป็นช่วงฤดูฝนพอดี ดังนั้นเราขอแนะนำที่นอกจากปุ๋ยสูตรต่างๆ ที่คุณใส่อยู่แล้ว คุณต้องเติม 2 ขวดนี้เข้าไป นั่นก็คือเวก้า 4 สาหร่ายเขียว เวก้า 4 คือสาหร่ายเขียวที่มีกรดอาร์จินีนสูง ตัวนี้จะช่วยแตกรากจากด้านข้าง แตกตาข้าง พอรากแตกดี ยอดก็จะดีตาม แต่ที่สำคัญพอแตกรากแตกยอดแล้ว ทุเรียนของคุณยังต้องการอาหาร ซึ่งเราต้องเติมอาหารนั้นด้วย นั่นก็คือเวก้าอะมิโนคีเลต ตัวนี้จะช่วยเติมอาหารให้พืชได้อย่างครบถ้วน ช่วยให้เร่งการเจริญเติบโต ช่วยให้ใบเขียวใบใหญ่ เมื่อ 2 ตัวนี้รวมกัน สาหร่ายเร่งการแตกราก แตกตาข้าง อีกตัวหนึ่งใส่อาหารเข้าไปสำหรับพืช จะทำให้การแตกราก แตกยอด และสร้างอาหารทำให้พืชเจริญเติบโต และฟื้นฟูสภาพต้นได้อย่างรวดเร็ว หลายท่านใช้ยาชุดนี้เข้าไปแล้ว ทุเรียนจากโทรมๆอยู่ก็เริ่มดีขึ้น ลูกค้าท่านนี้จากจังหวัดจันทบุรี ส่งมาให้ดู ภาพนี้เป็นทุเรียนเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา แห้งแล้งมาก ต้นโทรม ตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้ว ฉีดชุดนี้เข้าไป ตอบสนองได้รวดเร็วมาก ฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาส เพราะยิ่งปล่อยโอกาส คุณก็จะยิ่งได้ผลผลิตช้า ถ้าคุณฟื้นฟูช้า ก็จะออกผลผลิตช้าเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องชุดคู่ฟื้นชีวิต ชุดนี้จากปกติ 1,300 บาท วันนี้พิเศษรับหน้าฝน เอาไปเลยค่ะ 359 บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ ท่านใดสนใจทักแชทที่เพจ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ